โอเคค่ะ这个影片นะคะ是要上拼读นะคะ拼读的第二课 OK 好，那上次我们上过那个 a a 跟 a a แล้วเนาะ OK 那我们今天要继续上 o o ออ这四个นะคะ这四个 OK 好，要多泰文最难就是读跟写ค่ะ所以要多练，要多练习นะคะ刚开始念错没关系เนาะ或者就是发音发不标准没关系นะคะ可是要多练นะคะ是今天我先录这四个，然后我们上课的时候你再念，你们再念给我听นะคะ不太会念没关系นะคะ先多听，然后多多念念出来 OK มา那开始นะคะ我先教这两个，这两个 OK 我的记法นะคะ这边这个是 O A E I O U 那个 O อะค่ะ音一样 O O O อ่ะ那前面的话我常常说นะคะ因为它是两个两个一起 OK 那这两个音的话先记长音，先记长音นะคะ再记那个半音或者短音 OK 这边是 O 那它的半音是 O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 K 后面是 O 拉长นะคะ O 前面ค่ะ前面是 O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 K 好，那我先念ออ่าง跟 o 的部分นะคะออ่าง这边这边เนาะ这边不是ออ่าง而已นะคะ这边 OK นี่跟我念นะคะอโอโออโอโอกโอโกกโอโกจโอโจจโอโจดโอโดดโอโดตโอโตตโอโตบโอโบ บโอโบ ปโอโป ปโอโป OK 我再念一次นะคะอโอโออโอโอกโอโกกโอโกจโอโจจโอโจดโอโดดโอโดตโอโต ตอโอะโต บอโอะโบ บอโอะโบ ปอโอะโป ปอโอะโป โอเคเนาะอ่ะ那我念 O 的部分นะคะ O O 拉长นะคะ O 刚才是短音是โอ后面是 O OK OK 好，那开始นะคะ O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  ก O โก ก O โก จ O โจ จ O โจ ด O โด ด O โด ต โอ โต ต โอ โต บ โอ โบ บ โอ โบ ป โอ โป ป โอ โป โอเค再念一次นะคะ อ โอ โอ อ โอ โอ ก โอ โก ก โอ โก จ โอ โจ 找不到 จ โอ โจ จ โอ โจ ด โอ โด ด โอ โด ด โอ โด ต โอ โต ต โอ โต ต โอ โต บ โอ โบ บ โอ โบ บ โอ โบ ป โอ โป ป โอ โป ป โอ โป OK 那我念这两个นะคะ โอ跟 O เนาะ一起นะคะอ่ะ跟我念นะคะ อโอโอ อโอโอ กโอโก กโอโก จโอโจ จโอโจ ดโอโด ดโอโด ตโอโต ตโอโต บโอโบ บโอโบ ปโอโป ปโอโป โอเคเนาะอ่ะโอ跟 O นะคะ โอ跟 O อ่ะ那下一个这两个นะคะ这两个这 <laughs> 我要说这四个音很像นะคะ OK 我们先听这两个นะ这两个好，那这边ค่ะ后面长音这个是 o o o OK 这个长音 o นะคะ然后前面的话它是半音或者短音的นะคะ是อออ后面ค่ะ后面是ออ前面ค่ะออ อ OK 以为是猫上来，这里ค่ะ前面第一个是โอ โอ 第二ค่ะ O O A E I O U 那个 O 的音นะคะ O 然后是这个是哦哦，这个是โอ嘴巴是有一点圆圆的โอ这个是哦哦 OK 这里ค่ะ这边是哦哦哦我再念一次นะ这四个很像，真的很像 OK 吗？嗯โอ โอ โอ这边是 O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 K 这个是哦哦哦这个ค่ะ อ อ อ OK 那我们先看哦的部分，先看哦的部分นะคะ อ่ะ跟我念อออออออกออกกออกจออจอจออจอดออดอดออดอตออตอตออตอบออบอบออบอปออปอปออปอ OK 我再念一次นะคะ念一遍就好了 OK อออออออกออกกออกจออจอจออจอดออดอดออดอตออตอตออตอบออบอบออบอปออปอปออปอ OK 那我们看 o 的部分了นะคะ这个是 o 这个是 o OK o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  กอ กกอ กจอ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 ดอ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 ตอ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 บอใบไม้บอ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 ปอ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 โอเค再念一次นะคะออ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 อ กออก กออก จอจอ จอจอ ดอดอ ดอดอ ตอตอ ตอตอ บอบอ บอบอ ปอปอ ปอปอโอเคมา那这两个นะคะออก跟อโอเค那呼吸一下 โอเคมา跟我念นะคะออออออ กออเกาะ กออก จออเจาะ จอจอ ดออดอ ดอดอ ตออตอ ตอตอ บออเบาะ บอบอ ปออเปาะ ปอปอ再念一次นะคะอออ ออ กออเกาะ กออก จออเจาะ จอจอ ดออดอ ดอดอ ตออตอ ตอตอ บออเบาะ บอบอ ปออเปาะ ปอปอ OK 好那我把这四个今天我们学这四个一起念นะคะ OK 好那OK 开始เนาะอ่ะอโอโอ อโอโอ อออ ออ กโอโก คโอโก กอเกาะ กอก จอโอโจ จอโอโจ จออเจาะ จอจอ ดอโอโด ดอโอโด ดออดอ ดอดอ ตอโอโต ตอโอโต ตออตอ ตอตอ บอโอโบ บอโอโบ บออเบาะ บอบอ ปอโอโป ปอโอโป ปออปอ ปออปอ OK，那我 <clears throat> 念前面，个前面两个是可能音很像เนาะ怕你们分不太出นะคะ这个是โอ跟อ โอ跟อ我念โอ跟อ给你们听看看นะเนาะ OK 我念กอไก่好了กอไก่นะคะ比较会分比较清楚一点นะคะกอโอโก这个念โกกอโอโก OK，然后这里ค่ะกออเกาะ前面ค่ะกอโอโก后面ค่ะกออเกาะโอเคเนาะจอโอโจจออเจาะดอโอโดดออดอตอโอโตตออตอบอโอโบ บออเบาะ ปอโอโป ปออเปาะโอเคนะคะอ่ะ <coughs> โอ跟อ โอ跟อ很像เนาะโอเคมา过来啊โอเค好 <laughs> อโอโอ ออออ่ะ我念กอไก่เนาะออ่าง分不太出นะคะกอโอโกกอโอโกกอโอโกกออกอกออกอจอโอโจจอโอโจจออจอจออจอดอโอโดดอโอโดดออดอดออดอตอโอโตตอโอโตตออตอตออตอ บอโอโบ บอโอโบ บออบอ บออบอ ปอโอโป ปอโอโป ปออปอ ปออปอ OK，好，那今天我们就这个影片是录到这边了นะคะ那你们有空的话是看多听多练了เนาะ才会念得出นะคะ那我们上课的话我诶，上次我要你们念，你们念这四个ใช่ไหม所以那这样的话就变成เอะ 到 อ 慢慢念นะคะ如果我没记错的话，是不是我要你们念三个咩？选三个咩？如果没记错นะ如果记错就对不起นะคะ念两个就好นะคะ比如说念กอไก่或者จอจาน两个选两个不要ออ่างอะเนาะออ่าง可能会怕你们分不太出来นะคะ念เอะ到อ โอเค慢慢练นะคะ下星期四再念给我听อะนะคะ然后期中考或者期末我再想一下นะคะ期中或者期末我会考这个拼读อะนะคะอ่ะ那这个影片今天上到这边นะคะ那星期啊明天星期五再见นะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย。